เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย รถพังหมดเลยอะ
อ้าว ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็คนคุ้นเคยนี่เอง สบายดีหรือเปล่าจ๊ะ
แฟนเก่าเฮงสวย นี่ เอาไปเลยนะ เอาไปซ่อมรถแล้วไม่ต้องมาเจอหน้ากันอีก
คุณก็รู้นี่ว่าเรื่องเงินอ่ะไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่อยู่แล้ว เอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวพี่อ่ะ จะพาเธอไปรื้อฟื้นสอนเธอขับรถ ตั้งแต่ต้นไง
ปล่อยนะอย่ามาแตะเนื้อต้องตัวฉันนะ
<laughs> ไม่เอานะ ชอบใช้ความรุนแรงอย่างนั้นเหรอเมื่อก่อนก็ว่านอนสอนง่ายดีนี่
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไอ้สารเลว
สารเร็วอย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวพี่จะเร็วให้ดูมานี่เลยนะ
เฮ้ย อยู่ด้วย สวัสดีครับคุณเอคุณพิมพ์
สวัสดีค่ะบอส
นี่คุณซินยังไม่มาทำงานอีกเหรอครับ
ยังไม่เห็นนะคะ สงสัยวันนี้น่าจะมาสาย
ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมโทรหาเขาเองพวกคุณก็ตั้งใจทำงานกันนะครับ
ค่ะ
ฮัลโหลคุณซินครับอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
อ๋ออยู่หน้าโครงการแล้วค่ะ
รีบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวเช้า
ค่ะ ว้าย ตายแล้ว สวยแต่เช้าเลยกู
คุณซินครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ คุณซิน ฮัลโหลคุณซินครับคุณซิน ตุน ตุน ครับ ไปกันเถอะฉันว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณซินแน่ไปเตรียมรถไป
ครับ
ซินคุณเป็นอะไรไหมอ่ะ ไอ้สาเร็วนี่มันทำอะไรกับคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ว้าวว้าวว้าว มีพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยซะด้วยสิ ไอ้หน้าอ่อนนี่เป็นใครเหรอ
ผมเป็นแฟนคุณซินครับ แล้วเรากำลังจะแต่งงานกัน
อ๋อโถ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 ที่แท้ก็แฟนใหม่ของเธอนี่เอง
ฉายาป๊อปสันติธรรม แถวนี้ใครๆก็รู้จัก
ขอโทษนะครับ ผมไม่อยากจะเคยได้ยินมาก่อน เท่าที่ดูแล้วเนี่ย คุณน่ะ ควรจะยกมือไหว้ผมมากกว่านะเพราะว่าผมเนี่ย อาวุโสมากกว่าคุณ
ปล่อย กูบอกให้ปล่อยไง ในบัตรเนี่ย มีวงเงินอยู่ล้านหนึ่ง คงพอค่าสมรสของพี่นะ แล้วต่อไปเนี่ย คุณก็อย่ามายุ่งกับแฟนผมอีก แล้วเงินที่เหลือเนี่ย ก็เอาไปหาเมียใหม่ซะ
นี่คุณจะเอาเงินเนี่ย มาซื้อผมอย่างนั้นเหรอ ผมว่าเงินก้อนนี้ คุณเก็บไว้ซื้อแพมเพิร์สเองดีกว่านะ <laughs> ขอให้คุณโชคดีกับแฟนใหม่ของคุณนะจ๊ะ
ซิน ไอหมอนั่นมันเป็นใคร
เขาเป็นแฟนเก่าของซินเองแหละ แล้วก็เป็นเจ้าของโครงการที่เราเช่าอยู่อะ อ้าวคุณพิมพ์ ทำไมหอบข้าวของพลุงพลังอย่างนั้นล่ะ
คือฉันขอลาออกค่ะ
ฮะ
แล้วฝากบอกคุณดำด้วยนะคะ ว่าอย่ามาตามราวีกันอีก ไปแล้วค่ะ
อ้าว แล้วนี่จะไปไหนอีกคน
คุณซินคะ ฉันขอลาออกค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
คุณดำค่ะ แล้วก็ฝากบอกคุณดำด้วยนะคะ ว่าฉันยอมแล้ว ขอตัวค่ะ
มาแล้วค่ะที่รัก
มาแล้วเหรอจ๊ะที่รัก นี่จ้ะ
อะไรอะคะ
ผมคิดว่าผมจะยกบริษัทนี้ให้คุณ เพื่อพิสูจน์ว่าผมรักคุณมากแค่ไหน เชิญจ้ะ
เออ เรื่องนี้เอาไว้ก่อนเถอะค่ะ ตอนนี้บริษัทเรากำลังแย่นะคะ เมื่อกี้คุณพิมพ์หัวหน้าฝ่ายบุคคลมาขอลาออกกับฉัน แล้วพอฉันเข้ามาในออฟฟิศผู้จัดการเอก็ขอออกอีกคน ฉันว่ามันต้องเป็นฝีมือของแฟนเก่าฉันแน่เลยค่ะ
ได้ ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมยอมคุณนะ แต่ครั้งเนี่ย เราได้เห็นดีกันแน่คุณดำ
แสดงละครเก่งจริงๆเลยนะไอ้เน่า
ไอ้ตุน ไอ้ตุน มึงมาลากคอไอ้แกนี่ออกไปดิ คุณกล้ามากเลยนะ ที่บุกเข้ามาในออฟฟิศผม
แน่นอน ผมขอถามอะไรหน่อยสิ ถ้าบริษัทของคุณไม่เกิดปัญหา คุณจะยกบริษัทให้คุณซีนเขาไหม
นี่หมายความว่าไงอะ
หมิง พาตัวสองคนนั้นเข้ามาสิ ทีนี้คุณรู้หรือยังว่าคุณกำลังโดนหลอก
บอสคะ
เอายี ประวัติที่ผมให้คุณไปสืบเรื่องเกี่ยวกับนายป๊อปคนนั้นน่ะว่าไง
คุณป๊อปเขาเป็นนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง โปรไฟล์ก็ดีนะคะ แต่มีข้อเสียอยู่อย่างคือติดการพนันค่ะ และคุณซีน่ะก็หลงคุณป๊อปหัวปักหัวปำเลยนะคะ
แล้วแบบนี้ผมจะช่วยซินเขายังไงดีเนี่ย
บอสคะ บอสเลิกกับคุณซีมานานแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็ใช่แต่ว่าผมเคยรับปากเขาไว้ว่าถ้าเขาเกิดปัญหาอะไรอ่ะผมจะช่วยเขา เอางี้คุณบอกให้หมิงอ่ะเตรียมรถให้ผมหน่อย
ค่ะ
คุณซินนี่ก็หลอกง่ายเหมือนกันเนาะแก คือโง่กว่าเธอวะ <laughs> เออ แต่ก็สงสารนางเหมือนกันเนาะ
ก็ทำไงได้ล่ะ ก็เราถือหุ้นกันอยู่ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะ มีหวังติดหนี้หัวโตดิ
รีบไปกันเถอะ
เมื่อตะกี้นี้ คุณสองคนว่ายังไงนะครับ พอดีว่า ผมมีเรื่อง คุยด้วยนิดหน่อยนะ มานี่ ขอบใจมากหมิงพาตัวออกไปได้ละ ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าสามคนนี้เขาวางแผนอะไรกัน และเรื่องนี้ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเซ็นเอกสารนี้ลงไปอ่ะหนี้ทั้งหมดก็จะตกเป็นของคุณ
ไม่จริง เขารักฉันจะตาย เขาไม่มีวันทำแบบนั้นกับฉันหรอก
ไม่เชื่อ ก็ถามเขาดูสิ
จริงเหรอป๊อป ป๊อป อย่าบอกนะ ว่าที่แฟนเก่าฉันพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง ตอบมาสิป๊อป ตอบมาสิ ทำไมไม่ตอบ ตอบมาสิ โอ๊ย
ก็มึงมันโง่นี่หว่า ส่วนมึงอะนะต้องเจออย่างนี้
มึงเจ็บไปด้วยเหรอวะฮะแล้วที่มึงทำกับผู้หญิงล่ะ หมัดนี้ สำหรับผู้หญิงคนนี้ หมัดนี้ เพื่อจะเป็นบทเรียนให้มึง ว่ามึงทำกับใครไว้มึงก็ต้องได้รับ
มึงกล้ามากนะที่เข้ามาในออฟฟิศกูเนี่ย
มึงฟังกูให้ดีๆนะ ไม่ว่าจะบริษัทมึงหรือว่าบ้านมึงกูก็ไม่กลัว ไปกันเถอะซิน
พี่ดำ ขอบคุณมากนะพี่ คือ เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะ
ซีน ครั้งหนึ่งอ่ะพี่เคยรักซีนมากนะ ซีนก็เลือกคนอื่น พี่ว่าเราสองคนอ่ะเป็นแค่พี่น้องกันจะดีกว่านะ ที่ผ่านมาพี่ว่าพี่ทำจนสุดความสามารถแล้วล่ะ ขอให้ซีนโชคดีนะ ต่อไปนี้ พี่จะไม่มาราวีซีนอีก
พี่ดำ พี่ดำ